เป็นไง เย็นไหม
สะอาดหมดเลย
จริงเหรอ หาเราอะ
ซุ่มถ่ายครับ อะไร เอ๊ะ ไม่
ลงเบียร์จะได้โดน
เหี้ย
มา
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
หนูมีคนป่ามา
เ
อ๋อ น้องว่าปึกว่าอะไรเงี้ย แช่แดดไว้นั่นแหละ เอาไปแช่น้ำ
เอาอะไรแช่
หมูมาเมื่อคืน
นี่
ลืมมาทอดออฟฟิศ
เนื้อหมู ไม่ มันต้องหมุนให้มันสวยไง
เอาพากย์ด้วยดิ
ฮะ
พากย์ด้วยดิ
พากย์ สัมภาษณ์แหละ มีแต่สัมภาษณ์แหละ ไม่มีพากย์ เออ
สัมภาษณ์อะไร
ความรู้สึกของคุณ ฮะ ที่จะได้ผัวเขมร อ๋อ ฝรั่ง
นู่น ฝรั่งอยู่ถนนนู่น รถวิ่งเต็ม
เอาไอ้นั้นเอาไว้ก่อน ไว้ทีหลังไง
ป๊าป๊า
ครับ หืม ปวดฉี่ เออ ชนแก้ว ไอ้นั่นได้อยู่ ไอ้นั่นน่ะ ได้อยู่ My God สุดยอดเลย โอ้ เปดะเป็นสีอะไรนะ ฮะ
เสี่ยชัด
อะไรนะ เสี่ยชัด
เออ
เสี่ยชัด อันนี้เสี่ยติ๊ก อันนั้นเสี่ยพลุ
เสี่ยเบลอนี่
เสี่ยเบลอบ่
เห็นแบบนี้แหละ พี่พลุ เห็นแบบนี้แหละ อัดคลิปอยู่นั่นน่ะ
ใช่เหรอ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ มันก็ต้องแบบประมาณว่าอะไรนะ ต้องหาคลิปลงให้ได้สตังค์ ไม่เหมือนพลุเด้ ทำงานได้ทอง เออ เป็นเสี่ยแล้วทุกวันนี้
เดี๋ยว
ไปไหนอีก ไปไหนอีกแล้ว
นู่นที่มันเขามาเอาขนมจีน
ยืมใส่ก่อนได้ไหม ฮะ
ยืมใส่นี้ เจ้าของเขาอยู่นี่
บ่ เจ้ากระนุย อ้าว ทำไมให้กันอย่างนั้นน่ะ
บัวเลื่อนเด้อ
ฮะ ไม่ได้ไป
ให้ใครอันนั้น
นี่ไง เขามาเอาเอง
ใครมาเอาเอง
มุน
เอา ยีแดมมาเอาเอง น้ำแข็งหมดแล้ว น้ำแข็งหมด
น้องกินไหมเนี่ย
ไม่กิน ไม่กิน กินไม่ได้หรอก กินแก้วเดียวก็ โอ้ ปวดหัวแล้ว ทุกวันนี้
สองแก้วเลยจะได้ไม่ปวด
เออ สองแก้วก็มึน เยอะ ซื้อ ดีครับ
ไปสักแก้ว
กินอย่าไปเด้อ ให้แม่ใช้แม่เหนื่อยเลย แจ๊สบอก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
แจ๊สหรือฟอร์ด
ฟอร์ด ฟอร์ด
เนี่ย ถ่ายนี่
ไหน
ให้ลูกสาวนะ
ลูกสาว โอ้ ถ่ายบ่อยแล้วลูกสาว เดี๋ยวได้ดัง ดังกระฉูด โอ้ จากที่เป็นผู้ชายใช่ไหม ผู้หญิงแล้วบ่นี่
ได้ผัวฝรั่ง
เขาว่าเขาจะได้ผัวฝรั่ง เออ อะไรอย่างนั้นน่ะ
อะไร เอาไปลงยูทูบ มึงไม่ได้ตังค์หรอก ลงบัว
ทำไมอ่ะ ฮะ ทำไมว่าไม่ได้ตังค์
ไม่ได้ตังค์หรอก
ทำไมว่าไม่ได้ตังค์ เดี๋ยวทุกวันนี้ใช้ทิชชู่ เมื่อก่อนใช้ใบไม้ <laughs> ใบกล้วย <laughs> ใบกล้วยเช็ดปากเมื่อก่อนนะ เห็นไหมเนี่ย ต้นกล้วยนี่เนี่ย เขาเอาเช็ดปาก
โอ้ย กูย้อนนุ่นกินเบียร์นุ่น
เออ กูไม่ใช่แนวกิน
เอา มึงก็ลองกินดูอะ
หืม
ลอง
กูไม่ลอง
ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะ
กูกินมาแล้วเมื่อคืน กินนิดเดียวเองปวดหัว
จริงไหมพี่เหมียว เมาไหม
ไม่ใช่เบียร์ โซจู
เนี่ย ผักซอยจุ
ซอยจุ ยังไงซอยจุ
กำไร พรุ่งนี้ไปนั้นไหม ไปห้วยระไซ
<laughs>
ไปห้วยระไซไหม
เพราะแต่ไอ้ซอยจุ๊บอะ
ไอ้นรก ซอยจุ๊บ ไปห้วยระไซไหม
ไปทำไม
ไปเล่นน้ำไง
ไปวันไหน
พี่สาวก็ไป
ไปวันไหน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ ทำไมไม่ไปวันนี้เลยอ่ะ
เอ้า
ฮะ
วันนี้มึงดูเวลาก่อน
เวลา
พ่อติดงานศพอยู่
เที่ยง
ก็ตาติดงานศพ
ตอนแรกว่าจะไปวันนี้ แต่พ่อติดงานศพ
อ๋อ
ถ่ายงานศพไหม
เออ เออ ได้อยู่ ได้อยู่
ไป
ถ่ายได้อยู่
เออ รู้จักพูด
เออ คืออยู่ ระเบิดใหญ่เนาะ ดึบ
ถ่ายหน้าเมรุนะ
เออ
โทรศัพท์ลอยไปด้วย
ตกใจ ติ๊กทำงานที่เดิมเหรอ
ที่เดิม
ที่เดิม เวลาพี่พูดด้วยก็ต้องเงยหน้ามามองพี่ดิ ทำไมต้องก้มอ่ะ
เอ้ย ใครอยากเข้ากล้องไหม
<laughs> ทำไมอ่ะ เป็นเรื่องปกติ เยอะ
พี่มีน้ำแข็ง
คอแห้ง
น้ำแข็งหมดแล้ว
เอ๊ะ แซ่บแซ่บ
แล้วหน้าแดงแล้ว
เออ กูไม่ได้เอาข้าวของมา
ลิงเต้ ตะเนงมีปรือ โยเอง โยเอง
เออ
ดูก่อน ดูก่อน มาดูอยู่นี่บอก
ดูอยู่นี่แหละเนาะ ดูอยู่นี่เหรอ
ถามเอ๊ะ มาดู มานอนนี่ไหม เตรียมเสื้อผงเสื้อผ้า ดูก่อน ดูก่อน
ดูสถานการณ์เนาะ มาอยู่นี่ก่อน
เออ มาดูอยู่นี่ใช่ไหม
เออ
ไปเอา ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอาแล้วมาใหม่
แล้วพรุ่งนี้ก็ตื่นไปห้วยไฟพร้อมกัน
จ้า
แดดร้อนนี่ อยากเล่นน้ำ อยากกระโดดลงกระโดด
หน้าหนาวอะไรอยู่นี่มั้ง
โอ้ เป็นเมนว่ะ
ที่ไร
ไปนี่ไปเล่นบานาน่าโบ๊ท
ไปเด้อ
ไหนไปเล่นที่ไหน
เปิดไฟดิ
เอ๊ะ เราจัดจี
โอ้ เปิดไฟดิ
เอ๊ะ
เปิดไฟเลย
ได้แล้ว
ดึงเอง
อร่อย
หนึ่งดวงอะ โอ้ เปิด แม่จ้า ตอนเย็นบ้านยายตงเด้อ
ไม่ใช่ตรงอะไรอ่ะ
ตอนเย็นบ้านยายตง ทำอะไร กินเหล้า
นี่เด้เจ้าภาพ เจ้าภาพ เจ้าภาพ